จากวัดล้างกลางทุ่งนาสันนิษฐานว่าเป็นวัดมาก่อนประมาณ700ปีไม่ปรากฏหลักฐานในทางประวัติศาสตร์พบแต่เพียงรากฐานอุโบสถเจดีย์โบราณที่จมอยู่ในพื้นดินลึกประมาณ1.50 เมตรตรงใจกลางวัดมาเป็นพุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ในสถาปัตยกรรมแบบล้านนาสวยงามวิจิตรล้ำค่าแห่งเมืองสุโขทัยวัดพิพัฒน์มงคล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับพาทุกคนนะครับมาชมความงามของวัดวัดหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นวัดที่มีความงามที่สุดของประเทศไทยก่อนที่จะเข้าไปชมฝากทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไปพร้อมแล้วเราไปชมความงามพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ที่บริเวณเขตอารามชั้นนอกนะฮะ ที่วัดนี้เขาจะแบ่งเป็นเขตอารามชั้นนอกกับชั้นในเนาะ จุดแรกที่จะพาทุกคนไปก็คือวิหารหลักเมืองหลักชัยโบราณนะฮะ ในระหว่างที่เราเดินอยู่นี้ก็อยากจะเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวัดพิพัฒน์มงคลให้ทุกคนได้รับทราบกัน เดิมทีวัดนี้เป็นป่ารกร้างกลางทุ่ง ไม่มีประวัติทางโบราณคดี มีเพียงซากฐานเจดีย์ฐานพระอุโบสถและโบราณวัตถุต่างๆซึ่งบรรจุอยู่ในกุเจดีย์นะฮะสันนิษฐานว่าเคยเป็นอารามหลวงมาก่อนน่าจะสร้างขึ้นในสมัยเวียงมอกพ.ศ. 1672 ถ้านับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ881ปีแล้วนะฮะซึ่งในขณะนั้นก็มีพระครูวรคุณประยุทธ์เจ้าวาดองค์ปัจจุบันขณะจาริกธุดงค์ผ่านมาได้ปักกฎบริเวณนี้แล้วก็เริ่มบูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเราเห็นเป็นวัดที่สวยงามถึงปัจจุบันนี้นะฮะตอนนี้เราก็เดินมาถึงวิหารหลักเมืองหลักชัยโบราณแล้วนะฮะลักษณะของวิหารก็จะเป็นทรงไทยล้านนาเป็นแบบจตุรมุขมีทางขึ้นทั้งหมด4ทางทางขึ้นที่ละมานี้ก็จะเป็นบันไดนาคสีเขียวลวดลายสีทองดูสวยงามวิจิตรมากๆครับมีความงดงามตรงลวดลายนี่ฮะวิจิตรมาก ลักษณะภายในก็จะเป็นทางเข้าได้4ทิศและหรือที่เขาเรียกกันว่าจตุรมุขนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีเสาหลักชัยหลักเมืองอยู่ตรงกลางนะครับทุกคนมาที่นี่ก็ควรจะมากราบสักการะกันก่อนนะครับตรงนี้ ออกจากวิหารเสาหลักเมืองโบราณนะฮะแล้วก็จะ เดินต่อไปข้างหน้าอีกนะครับทุกคนนี่เพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะ ระยะทางอีกไกลมากนะฮะ เนื้อที่203ไร่นะครับทุกคนที่นี่สวยงามจริงๆนะครับทุกคนมาให้ได้เลยครับที่นี่พาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะไปกราบพระพุทธรูปทองคำนะฮะ พุทธศาสนสถานนี่เยอะมากนะครับทุกคนเรียกว่าเข้ามานี่เป็นอาณาจักรของพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนสวยทุกจุดแล้วก็อลังการมากๆนะครับนี่ครับทุกคนตรงนี้เป็นวิหารสมเด็จนางพญานะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงวิหารสมเด็จนางพญากันแล้วนะครับเป็นลักษณะทรงไทยล้านนาอาคารไม้มีบันไดขึ้นทางเดียวนะฮะเป็นบันไดนาคที่มีสีน้ำตาลภายในไม่กว้างมากนะฮะมีรูปปั้นพระสมเด็จนางพญาปู่พญาและย่าพญามีคาถาให้เราได้สวดบูชา พระพุทธรูปทองคำพระมงคลพิพัฒนพิธานศาสนสถานชั้นในนะครับ เลี้ยวขวาทางนี้เลยนะครับว้าวดีครับอลังการมากนะครับทุกคนดูทางเข้า เดี๋ยวนะฮะก่อนที่จะเข้าไปข้างหน้าซ้ายมือก็จะมีนี่ก่อนนะครับกราบสักการะพระเจ้าเขียวโขงพระพุทธรูปแกะสลักจากหินหยกในแม่น้ำโขงเพื่อเสริมโชคเสริมลาภเมตตามหานิยมร่มเย็นเป็นสุขในวิหารเขียวโขงอาคารก็จะเป็นแบบทรงไทยล้านนานะครับเป็นอาคารไม้ภายในก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่3องค์นะฮะข้างหน้าเป็นองค์สีขาวถัดไปก็คือพระเจ้าเขียวโขงนะฮะสีเขียวเข้มเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทั้งหมดเลยนะครับพระเจ้าเขียวโขงจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะฮะที่อยู่ตรงกลางนะฮะมีสีเขียวเข้มมาที่วัดพิพัฒน์มงคลก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเข้าไปในบริเวณศาสนสถานชั้นในนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลอดผ่านซุ้มประตูเขตพระอารามชั้นในแล้วนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายก็จะมีวิหารพระพุทธภายในวิหารก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำเราก็จะพาทุกคนนะฮะไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์ดำเพื่อผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทุกอย่างในวิหารพระพุทธนะครับครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในวิหารพระพุทธซึ่งทางด้านหน้าของทุกคนก็คือหลวงพ่อองค์ดำนะฮะเป็นลักษณะของพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะหลวงพ่อองค์ดำก็จะอยู่ด้านซ้ายนะฮะที่เหลือก็เป็นพระพุทธรูปองค์สีทองทั้งหมด ทุกคนก็สามารถมาสวดพระคาถาแล้วก็กราบไหว้ขอพรตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตลอดทางที่เราเดินผ่านมาจะมีซุ้มโค้งร่มสีต่างๆซึ่งทางเหนือเรียกว่าจ้องเป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือทางวัดได้จัดทำขึ้นเพื่อประดับประดาเตรียมงานเทศกาลกฐินและลอยกระทงนะครับ ออกจากวิหารพระพุทธเดินตรงมาด้านขวามือก็จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิด12จอมนักษัตริย์นะฮะใครที่เกิดปีอะไรนะฮะก็มากราบสักการะตรงนี้ได้นะฮะเพื่อความสุขความสำเร็จความรุ่งเรืองตลอดกาลนะครับใครเกิดปีอะไรก็เลือกไหว้ได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็คือพระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนาซึ่งตั้งอยู่ส่วนกลางของวัด พระบรมธาตุองค์นี้มีอายุเกือบ900ปีนะครับซึ่งบริเวณนี้เดิมเป็นเนินตามังกรใจกลางอารามนะครับ เราก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญที่สุดของวัดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ามหาวิหารหลวงพ่อทองคำ เป็นอาคารรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ หรือพระพุทธสุโขโพทอง หลวงพ่อทองคำที่ประดิษฐานภายในวัดพิพัฒน์มงคลนะฮะ มีขนาดต่างๆ รวมทั้งหมดหลายสิบองค์ ซึ่งพระพุทธรูปโบราณมีศิลแร่ทองคำโบราณหลอมรวมอยู่ในองค์พระหนักหลายกิโลกรัม พุทธศิลปะสุโขทัยเชียงแสน ปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทพรักษานะฮะ เมื่อผู้ศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรแล้ว ย่อมสำเร็จสมปรารถนา ศรัทธาสาธุชนก็ได้หลั่งไหลกันมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำทุกวัน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมบริเวณ ภายในรอบๆนะฮะว่าจะสวยงามแล้วก็อลังการขนาดไหนนะฮะทุกคน นี่คือบริเวณ วิหารหลวงพ่อทองคำนะฮะ ซึ่ง เป็นศิลปะแบบล้านนานะฮะลักษณะอาคารจะเป็นทรงยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีทางขึ้นทั้งสองทางคือซ้ายและขวาจะมีจุดให้เราได้กราบไหว้บูชาหลวงพ่อทองคำ3จุดจุดแรกด้านซ้ายจะมีหลวงพ่อทองคำซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย1องค์จุดที่2คือตรงกลางจะมีหลวงพ่อทองคำ4องค์นั่งหันหลังพิงกันหันหน้าออกทั้ง4ทิศ เหมือนเป็นพระพุทธรูปประจำทิศทั้ง4ทิศคือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศใต้ เรียกว่ากราบพระประจำทิศทั้ง4ส่วนทางเข้าด้านขวา ก็จะมีหลวงพ่อทองคำ1องค์เหมือนกับทางด้านซ้าย ภายในก็จะเป็นสีทองแล้วก็มีลายรดน้ำต่างๆนะฮะ แบบ เหมือนสวรรค์เลย ใกล้กับมหาวิหารหลวงพ่อทองคำก็จะเป็นพุทธวิหารลายคำนะฮะที่นับว่าเป็นสุดยอดศิลปกรรมล้านนาอีกหลังหนึ่งของวัดเลยนะครับโดยจะเป็นวิหารที่ผสมผสานศิลปะของวิหารไทยลื้อในเมืองเชียงรุ้งแคว้น12ปันนาประเทศจีนนะฮะและวิหารหลวงพระบางสปป.ลาวนะฮะวิหารหลังนี้สร้างด้วยไม้สักทองที่มีอายุประมาณ100ปีทั้งหลังเลยนะครับมีความกว้าง15เมตรเป็นแบบย่อมุมมีความยาว32เมตรฐานเป็นบัวคว่ำฝาผนังบุ2ชั้นหลังคารถหลั่น3มุก2ชายคานะฮะตัวเรือนประดับด้วยช่อฟ้าใบละกาหางหงแกะสลักลงรักปิดทองคำแท้ 99.99% นะครับทุกคน ภายในประดิษฐานหลวงพ่อทันใจขนาดหน้าตัก16นิ้วอายุประมาณ400ปีเลยนะฮะมีพระพุทธลักษณะทรงเครื่องเทิดกษัตริย์ ถัดมาก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเหลือนะครับทุกคนนี่ฮะ เป็นพุทธศิลปะสมัยสุโขทัยนะฮะปางมารวิชัยนะฮะหล่อด้วยแร่เงินทั้งองค์เลยครับสันนิษฐานว่ามีอายุในราว400ปีนะครับทุกคน ตรงข้ามกับหลวงพ่อเงินเหลือนะก็จะเป็นหลวงพ่อเสริมลาภนะครับกราบขอพรหลวงพ่อเสริมลาภอายุ400ปีเหมือนกันนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภมีความมั่งมีสีสุข ในหอทิพย์พิมานเนี่ย ตรงนี้คือหอทิพย์พิมานนะฮะ ตรงนี้คือหลวงพ่อเสริมลาภนะครับ นี่โลงเปล่านะฮะครูบายานทิพย์นะฮะ ตั้งไว้เพื่อพิจารณาสังขารธรรมเกิดแก่เจ็บตาย ขอพรพระบรมสารีริกธาตุนะฮะพระลากขวัญไหปลาร้าที่อัญเชิญมาจากนครแคนดี้ประเทศศรีลังกาโดยสมเด็จพระสังฆราชศรีลังกาฝ่ายสยามวงศ์ประธานแด่ครูบาคณะจาริกธรรมประเทศศรีลังกานะครับชั้นบนนะฮะทุกคนที่มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อเสริมลาภชั้นล่างก็สามารถขึ้นมากราบพระบรมสารีริกธาตุชั้นบนได้เลยนะครับ ตรงข้ามกับหอทิพย์พิมานนะทุกคนที่เรามากราบไหว้หลวงพ่อเสริมโชคเสริมลาภแล้วก็ตรงนี้คือขอพรสมเด็จองค์ปฐมมหาศาลาพุทธานุภาพนะครับทุกคนเป็นลักษณะของพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิองค์สีมุกนะสีขาวมุกนะครับ กราบขอพรหลวงพ่อทองทิพย์อายุ400ปีนะเพื่อขจัดโรคภัยค้าขายร่ำรวยในหอพระทองทิพย์นะครับนี่คือหลวงพ่อทองทิพย์นะครับ กราบขอพรพระแก้วพันปีนะครับ ตัวนี้คือพระแก้วพันปีนะครับทุกคน เนี่ย ใครมีโอกาสนะฮะมาสุโขทัยนะหรือผ่านมานะฮะอย่าลืมมากราบไหว้ได้นะครับตรงนี้ สวยงามศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยววัดพิพัฒน์มงคลนะครับก็มาได้นะครับวัดพิพัฒน์มงคลนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ